สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมเชษฐ coway มีความยินดีที่จะพาทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมบูธผลิตภัณฑ์ของ coway ที่สำนักงานใหญ่ เชิญตามผมมาเลยครับ อ่านี่คือบูธของ coway นะครับ คุณลูกค้าจะได้พบกับ นวัตกรรมผลิตภัณฑ์ต่างๆของ coway เชิญชมรอบๆไปก่อนนะครับ น้องแพนกล้องเข้ามาได้รอบๆออฟฟิศได้เลยอ่ากลุ่มแรกที่ผมอยากจะแนะนำคือ กลุ่มของเครื่องฟอกอากาศนะครับณปัจจุบันนี้ที่มีจำหน่ายอยู่ในบ้านเราก็จะเป็น รุ่นโน้นนะครับ น้องเล็ก อ่ารุ่นคลาสสิกนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นรุ่นนี้สตรอม อันนี้คลาสสิกนี่เหมาะสำหรับครอบคลุมพื้นที่ สามสิบสาม ตารางเมตร ตัวริมโน้นนะครับ ส่วนตัวนี้ ห้าสิบ ตารางเมตรสตรอม รุ่นนี้ใจแอนก็จะครอบคลุมพื้นที่ เก้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อย ตารางเมตร ส่วน สอง ตัวนี้ coming soon ครับ ยังเป็น Korea Product อยู่ ซึ่งในอนาคตก็คงจะเข้ามาให้เราได้ใช้ อันนี้คือกลุ่มของเครื่องฟอกอากาศนะครับ มาสู่ด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นในกลุ่มของ เครื่องกรองน้ำหรือเครื่องผลิตน้ำนั่นเลย ซึ่งมีหลากหลายมากนะครับ มีหลากหลายรุ่นมาก เพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานของคุณลูกค้า เพื่อให้ ทุกบาททุกสตางค์ที่เราจ่ายไปเนี่ยได้อย่างคุ้มค่าตรงวัตถุประสงค์ที่สุดกับ ความต้องการของคุณลูกค้านะครับ ก็เริ่มจากรุ่นนี้เลยนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่เหมาะสำหรับ สามถึงห้า ท่าน นีโอพัทนะครับ ให้น้ำสามอุณหภูมิก็คือน้ำร้อน น้ำเย็น น้ำอุณหภูมิปกตินะครับ มารุ่นนี้ขนาดใหญ่ขึ้นมาเหมาะสำหรับครอบครัวนะครับ ห้าถึงหก ท่าน ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้หมดเลยนะครับ เพราะเราไม่ได้กดน้ำพร้อมกัน รุ่นนี้ความจุจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า ลิตร ให้น้ำสี่อุณหภูมิ ก็คือน้ำร้อน น้ำอุ่นนะครับ น้ำเย็น แล้วก็น้ำอุณหภูมิปกติ ถัดมารุ่นนี้ Crazy อันนี้ตอบโจทย์เรื่องอุณหภูมิเยอะมากนะครับ ได้ อุณหภูมิของน้ำนี่ หก เฉพาะส่วนของน้ำร้อนเนี่ยหกนะครับ แล้วก็น้ำเย็นน้ำอุณหภูมิปกติ ซึ่งเลือกใช้ตอบโจทย์ฟังก์ชันได้เลยนะครับ มาถัดมาก็จะเป็น Korea Product ตอนนี้ยังไม่ได้นำเข้ามา แต่คิดว่าเร็วๆนี้ก็จะเข้ามานะครับ ส่วน สอง รุ่นนี้เป็นรุ่นน้องใหม่ล่าสุด จี วัน อันนี้นะครับ รูปทรงสวยงามขนาดกระทัดรัด ให้ระดับน้ำร้อนอยู่ที่ สาม ระดับ แล้วก็น้ำเย็นน้ำอุณหภูมิปกติ มีความจุของถังน้ำเย็นอยู่ที่ หนึ่ง ลิตรกว่าๆนะครับ ส่วนมารุ่นนี้น้องใหม่เหมือนกันรุ่นประหยัดชินนามอนนะครับ รุ่นนี้มีความจุน้ำอยู่ ห้า ลิตรนะครับ ตอบโจทย์ในเรื่องของพื้นที่การจัดวางน้อย มีถังจุน้ำทั้งหมด ห้า ลิตรนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ ก็จะเป็นรุ่นก่อนหน้า รุ่นนี้ก็น้ำอุณหภูมิปกติ เช่นกันความจุ เจ็ดจุดหก ลิตรนะครับ แล้วก็นี่ครับไซส์ใหญ่นะครับ โรงเรียน โรงงาน สำนักงานต่างๆ มีคนอยู่เยอะ มีพนักงานอยู่เยอะ มีความจำเป็นต้องใช้น้ำเยอะ ผมแนะนำรุ่นนี้ครับ นี่นะครับคอความจุ ยี่สิบเอ็ด ลิตร ตอบโจทย์มากครับคุณลูกค้ายกไปตั้งเสร็จเลยโรงเรียนโรงงานต่างๆสำนักงานต่างๆสะดวกสบายน้ำร้อนน้ำเย็นน้ำอุณหภูมิปกติ ส่วนตัวนี้ coming soon เร็วๆนี้ครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าจะมีทั้งน้ำแข็งนะครับคุณลูกค้าจะมีทั้งน้ำดื่ม วันนั้นตัวนี้ยังไม่เข้ามาแต่คิดว่าเร็วๆนี้เข้ามาแน่นอนรอพบกับข่าวการเปิดตัวได้เลยนะครับนอกจากเครื่องในส่วนของเครื่องกรองน้ำในส่วนของเครื่องฟอกอากาศเครื่องกรองน้ำแล้ว ของ coway น้องเข้ามาด้านนี้นิดนึงยังมีในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับ สุขภัณฑ์ผมก็เคยพามาเยี่ยมชมแล้วเนาะสุขภัณฑ์ก็มีทั้งในส่วนของรุ่นที่เป็นแบตเตอรี่นะครับใครที่เคยไป ต่างประเทศนะไปส่วนใหญ่เมืองหนาวเขาใช้กันเนาะมาต่างประเทศประเทศที่เขาพัฒนาแล้วโดยส่วนใหญ่ก็จะใช้พวกนี้แล้วก็อุณหภูมิทั้งน้ำทั้งฝารองก็สามารถปรับได้ด้วยในส่วนของรีโมท ส่วนถ้าไม่สะดวกนะครับห้องน้ำไม่ได้รองรับเรื่องของการทำไฟฟ้ามีปลั๊กไว้ก็จะมีรุ่นนี้ซึ่งเป็นรุ่นแบตเตอรี่นะครับรุ่นแบตเตอรี่ก็รูปทรงสวยงามเข้าได้กับสุขภัณฑ์ที่บ้านของ คุณลูกค้านะครับเนี่ยฝารองก็จะมีระบบเหมือนคล้ายไฮดรอลิกนะครับเพื่อลดของเรื่องในส่วนของการกระแทก นะครับไม่มีการกระแทกเสียงดังนอกจากนั้นยังมีปุ่มสะดวกฟังก์ชันการใช้งานนะครับแล้วก็ได้ในส่วนของน้ำที่สะอาดไว้ชำระล้างนะครับกิจวัตรประจำวันของเราอ่ะอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเครื่องปรับสภาพน้ำ น้องเข้ามาใกล้หน่อยครับ เครื่องปรับสภาพน้ำตัวนี้เหมาะมากนะครับกับคนที่ใส่ใจดูแลทั้งเรื่องของผิวและผมเพราะอนุมูลน้ำที่ละเอียดนุ่มนะครับแล้วก็มีเกลือวิตามินนำเข้าจากเกาหลีอย่างที่เคยแจ้งมาตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับในบ้านดูแลใครที่เป็นผิวแพ้ง่ายเป็นสะเก็ดเงินนะครับพวกนี้ก็จะช่วยนะครับทำให้ร่างกายเราเนี่ยสะอาดมากขึ้นเพราะน้ำที่เข้าไปไม่ว่าจะเป็นฝารองสุขภัณฑ์หรือเป็นเครื่องปรับสภาพน้ำน้ำที่ต่อมาจากประปานะครับที่ว่าเรามั่นใจว่าสะอาดแล้วเนี่ยตรงนี้จะทำให้น้ำยิ่งสะอาดขึ้นไปอีกยิ่งระบบนี้ทั้งได้น้ำสะอาดในการชำระล้างร่างกายนะครับยังได้เกลือวิตามินนำเข้าจากเกาหลีในส่วนของการบำรุงทั้งผิวและผมให้คุณลูกค้าด้วยส่วนด้านนี้คุณลูกค้าจะเห็นนะครับว่าเอ๊ะตู้กระจกหรือเปล่าไม่ใช่นะครับอันนี้ใช้ได้ทั้งกระจก แล้วก็ในส่วนของการทำความสะอาดเสื้อผ้ากลิ่นต่างๆตัวนี้ยังไม่เข้ามาที่บ้านเราแต่ลูกค้าสามารถมาชมได้แต่ที่เกาหลีนะมีแล้วนะครับกลิ่นต่างๆกลิ่นหมูกระทะอะไรแขวนไปนะครับจะถูกทำความสะอาด นะครับอย่าง กลิ่นเสื้อผ้าเรานี่หมดจดเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมาแนะนำคร่าวๆเพื่อให้คุณลูกค้าทุกท่านได้เห็นถึงนวัตกรรมของเกาหลีน้องเชิญมาด้านนี้นิดนึงครับ โอเค งานวิจัยก็ทำให้เกิดนวัตกรรม นวัตกรรมนั้นก็ทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้น เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าครับ coway มียอดขายเติบโตก้าวกระโดดมากใน ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา ยอดขายเติบโตมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มีผู้คนเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของ coway ในทุกๆตัว ถ้าไม่ว่าจะเป็นเครื่องกรองน้ำเครื่องฟอกอากาศ ฝารองสุขภัณฑ์เครื่องปรับสภาพน้ำ หกถึงเจ็ดพัน เครื่องต่อเดือนเติบโตมาอย่างต่อเนื่องนะครับ สวนทางกับ สภาพเศรษฐกิจนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าอย่างที่แจ้งครับนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติ นวัตกรรมที่เป็นประโยชน์กับการดำรงชีวิตของพวกเรา ทั้งน้ำทั้งอากาศ coway มีศูนย์วิจัยนะครับ ซึ่งสามารถคุณลูกค้าทุกท่านสามารถตรวจสอบได้ นอกจากนั้นเพิ่มเติมคุณลูกค้าครับ เนื่องจากยอดขายที่เติบโตต่อเนื่อง ณ วันนี้ผมยังมีความยินดีที่จะเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับ เข้ามาร่วมเป็นครอบครัวของ coway ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้ที่เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ หรือนะครับต้องการที่จะเข้ามาร่วมงานนะครับทำธุรกิจกับ coway ก็สามารถติดต่อผมเข้ามาได้ ท่านที่ต้องการมีอาชีพนะครับ ท่านที่ต้องการสร้างรายได้ สร้างธุรกิจให้กับครอบครัว ผมก็ยินดีนะครับ ให้คำแนะนำนะครับ แล้วเราก็มีระบบการ สอนมีระบบทุกอย่างรองรับสำหรับท่านที่สนใจก็ติดต่อผมเข้ามาได้ ผมเชษฐ coway ติดต่อผมได้ในช่องทางที่สื่อสารกันอยู่นี้ หรือโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง เก้า แปด สอง แปด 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 ผมรอให้ทั้งการบริการคุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนของท่านที่ต้องการมีอาชีพสร้างรายได้ ผมยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษา ติดต่อผมมาได้นะครับ ผมยินดีต้อนรับทุกๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ลูกค้าผู้ใช้บริการ หรือท่านที่ต้องการจะสร้างอาชีพสร้างรายได้ ผมยินดี แล้วไว้เจอกันในโอกาสต่อๆไป ยินดีที่ได้มีความมาทำความรู้จักกับทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ยินดีที่ได้บริการ และก็จะยินดีมากที่จะได้แนะนำในส่วนของการ ร่วมงานกับทาง coway เรื่องของอาชีพ เรื่องของตัวแทน เรื่องของการสร้างรายได้นะครับ เรากำลังจะเปิดประเทศแล้วนะครับ เรามีวิกฤตที่ผ่านมา สองถึงสาม ปีได้รับผลกระทบ โดยส่วนใหญ่ก็ได้รับผลกระทบกัน วันนี้ผมจึงยินดีนำเสนออีกหนึ่งทางเลือกให้กับทุกๆท่าน เข้ามาร่วมงาน เข้ามาร่วมงานกับผมนะครับ ผมรอทุกๆท่านอยู่ ขอบคุณมากนะครับ